งตัวน้อย
เอา
แต่ยิ่งใหญ่ก้องฟ้า แฟนคลับทั่วลาต่างก็เมตตามอบความรักให้ บัวบานจึงเด่นจ้าจ้างดงามสง่าบานอยู่กลางใจ
กอดดี
ลือชื่อก้องไกล เอฟ ซี มากมายไปทั่วปัตภี ฟ้าได้ประทานบัวบานเกิดมา เป็นช้างซุปเปอร์สตาร์ชื่อเสียงก้องฟ้าไปทั่วธานี ได้สร้างตำนานให้คนเล่าขานไปหลายร้อยปี
ๆกอด
เจ้าชายเมลอนเชือกนี้แฟนคลับ
กอด กอด
เอฟ ซี รักจน
กอดดีๆกอด
หมดใจ
กอด
เจ้า ลูกชายพ่อเสือสิงห์นี้
กอด
แฟนคลับเอฟ
กอดสูง
ซี ให้หมดทั้งใจ
บนสูง สูง